ในช่วงวัยเด็กเรามีเวลามีแรงนะครับแต่เราไม่มีเงินตอนทํางานเรามีเงินมีแรงแต่เราไม่มีเวลาพอตกมาตอนแก่ชราเรามีเวลามีเงินแต่กลับไม่มีแรงครับทุกๆช่วงชีวิตของมนุษย์จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นกําแพงที่เราสร้างมันขึ้นมาสิ่งที่เรียกมันว่าข้ออ้างอยู่เสมอเวลาที่เราอยากจะไปสถานที่ที่หนึ่งเราก็ใช้ควาว่าเดี๋ยวติดงานเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวรอน,วนูอ่นรอนี่แม้กระทั่งคนหนึ่งที่เขายังอยู่กับ,กบเราอยู่การที่เราจะบอกรักเขาเราก็ต้องรอวันสําคัญ รอวันครบรอบรอ,บรอนู่นรอนี่นะครับกระทั่งพอสถานที่หนึ่งเราไม่เดินไปเราไม่เดินทางไปตอนที่เราอยากจะไปวันหนึ่งเราต้องไปไปเพราะความจำเป็นที่จะต้องไปไม่ได้ไปเพราะว่าความที่อยากจะไปครับคนคนหนึ่งเหมือนกันนะวันหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่รอฟังคําว่ารักจากเราแล้วแม้กระทั่งคนที่ติดขังกับใครสักคนหนึ่งอยู่เขาก็ไม่ได้อยู่รอที่จะฟังคาขอโทษจ,จากเรานานขนาดนั้นนะไม่ม Excuse <ห>ีเมื่อวานนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านไปแค่วินาทีเดียวล้วนแล้วแต่กลายเป็นอดีตแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ๆที่เราเคยเจอเมื่อปีที่แล้วที่เราเคยมองว่าเรื่องใหญ่ตกถึงวันนี้ตกถึงปีนี้กลายเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งแค่นั้นเองเรายังอยู่บนโลกใบนี้สิ่งที่โชคดีที่สุดคือการยังได้เห็นแสงตะวันในเช้าวันใหม่ครับไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ครับไม่มีอะไรเกินกว่าการที่ยังมีลมหายใจอยู่